มาแต่ไส สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ เรื่องที่ผมจะนำมาเล่าในคืนนี้ เกิดขึ้นเมื่อ10 ปีที่ผ่านมา ผมได้มีโอกาสไปเที่ยวบ้านเพื่อนคนหนึ่งที่จังหวัดหนองคาย บรรยากาศมันช่างแตกต่างจากเมืองกรุงมากนัก ผมคงจะดำดื่มความสุขได้มากกว่านี้ ถ้าหากว่าผมไม่เจอเรื่องราวที่ชวนให้ขนหัวลุกซะก่อน แต่มันก็เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ผมรู้ว่า ความรักและความผูกพันของผู้เฒ่าผู้แก่ของคนอีสาน มีให้ลูกหลานไม่มีวันเสื่อมคลาย ผมคงจะไม่เล่าไปมากกว่านี้ ถ้าพร้อมแล้ว ปิดห้อง ปิดไฟ แล้วไปฟังพร้อมกันเลยครับสำหรับท่านผู้ฟังท่านใด ที่ยังไม่ได้กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ฝากกดให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป มึงรีบเดินหน่อยสิ อีก5 นาทีรถจะออกแล้วนะเว้ย เสกที่เดินนำหน้า หันมาพูดกับผมด้วยน้ำเสียงกดดัน บนหลังมีเป้สะพายสีดำขนาดใหญ่ ที่เต็มไปด้วยเสื้อผ้าและของใช้พวกนั้น กูก็รีบอยู่นี่ไง ความผิดใครละวะ มึงนั่นแหละช้าเอง รู้ทั้งรู้ว่ากรุงเทพรถติดมากแค่ไหน มึงไม่เผื่อเวลาเองนะ เสียงล้อลากกระเป๋าสีดำที่มันกลิ้งอย่างเร็วบนถนนคอนกรีต สองเท้าของผมก้าวเดินตามหลังมันติดๆทำให้ทุกคนที่นั่งอยู่ชานชาลามองมาที่เรา แล้วรับรู้ได้ทันทีเลยว่า เราสองคนต้องรีบไปขึ้นรถแน่ๆ รถทัวร์ first class แบบ30ที่นั่ง จอดรอพวกเราสองคนที่ชานชาลา พร้อมกับเสียงเครื่องยนต์ที่ดังกระหึ่มไปรอบบริเวณนั้น เหมือนมันเป็นสัญญาณบอกพวกเราว่า รถกำลังจะออกแล้ว เราสองคนรีบเดินขึ้นไปบนรถ ข้างบนนั้นมีเจ้าหน้าที่ยืนรอเช็คตั๋วอยู่ด้านหน้ารถแล้ว หลังจากนั้นก็พาพวกเราไปนั่งตามที่ตั๋วรถได้กำหนด จัดแจงกระเป๋าและข้าวของให้เข้าที่ แล้วรถก็ขับออกไป ตอนนั้นเป็นเวลาประมาณ 3 ทุ่มครึ่ง รถก็เริ่มเคลื่อนออกจากชานชาลา ต้นทางจากกรุงเทพมหานคร ปลายทางอยู่ที่จังหวัดหนองคาย พอรถขับออกมาได้สักระยะหนึ่ง เสกก็หยิบโทรศัพท์มือถือออกมาจากกระเป๋า โทรหาแม่ที่กำลังรออยู่ที่บ้านทันที แม่ครับรถออกแล้วเด้อ สิฮอดบ้านเฮากับประมาณ 7 โมงเช้าพุละ ให้พ่อออกมาหับในเมืองหนองคายเลยเด้อ มาจอดถ่าหม่องเก่านั่นละ หลังจากเสกพูดเสร็จก็วางโทรศัพท์ ผมที่นั่งข้างๆก็มึนตึบงงไปยกใหญ่เลยละครับ แปลไม่ออกเลยว่ามันหมายความว่าอย่างไร มึงพูดอะไรของมึงไอ้เสก กูฟังไม่รู้เรื่อง เสกหันหน้ามามองที่ผมอีกครั้งแล้วก็หัวเราะ กูพูดกับแม่กู ให้บอกพ่อออกมารับตอนเช้าที่เดิม กูลืมไปว่ามึงฟังภาษาอีสานไม่ออก ผมเอามือกุมกระมับ แล้วก็พูดออกไปอีกว่า แล้วไปที่บ้านมึงกูจะพูดกับใครรู้เรื่องไหมเนี่ย มันก็ตอบกลับมาว่า รู้ดิ เดี๋ยวกูจะคอยสอนมึงเอง มันฟังไม่ยากหรอก หลังจากนั้นเราสองคนก็นอนหลับ รถจอดแวะให้ผู้โดยสารเข้าห้องน้ำ 2 ถึง 3 ครั้ง จนกระทั่งถึงจุดหมายปลายทาง ผู้โดยสารทุกท่านครับ ขณะนี้ท่านถึงจุดหมายปลายทางที่จังหวัดหนองคายแล้ว ขอให้ผู้โดยสารทุกท่าน ตรวจสอบสัมภาระสิ่งของของท่านให้เรียบร้อย ก่อนที่จะลงจากรถนะครับ ขอบคุณที่ไว้วางใจใช้บริการกับเรา ขอบคุณครับ ผมเก็บกระเป๋าพร้อมกับสิ่งของต่างๆเตรียมลงจากรถ เสกที่นั่งข้างๆผมรวมกับคนอื่นด้วยก็ไม่ต่างกัน พอรถจอดเทียบชานชาลาในตัวเมืองหนองคาย ผมก้มมองดูนาฬิกาตอนนั้น 7:30แล้ว เสกเสกทั้งพี่ทั้งพี่ เสียงผู้ชายรูปร่างสูงใหญ่ ผิวคล้ำ ท่าทางดุดัน ยืนเรียกเสกให้เดินเข้าไปหา เสกทักทายอย่างคนรู้จัก แล้วรีบเดินไปหาด้วยสีหน้าที่ดีใจ ผู้ชายคนนั้นคือพ่อของเสกเองครับ เป็นจังไดล่ะลูก เดินทางเมื่อยบอ พ่อถามเสกด้วยความห่วงใย แล้วเสกก็ตอบกลับมาว่าบ่เมื่อยดอกพ่อ เห็นหน้าพ่อก็เศร้าเมื่อยแล้ว หลังจากนั้นพ่อก็หันมามองหน้าผมด้วยความสงสัย ก่อนจะพูดขึ้นมาว่า เอ้า ผู้ใดนี่ ผมที่ยืนงงๆไม่รู้ว่าทั้งสองคุยอะไรกัน ได้แต่ยิ้มให้กับพ่อของเสก ก่อนที่มันจะตอบพ่อว่าหมู่ของผมนี่แหละครับซื่อบอย มันอยากมาหลินบ้านเฮา อยากมาเห็นธรรมศาสตร์ พ่อหันมายิ้มให้กับผม แล้วผมก็พูดออกไปว่า สวัสดีครับพ่อ ฝากด้วยนะครับ หลังจากนั้นเราก็พากันขึ้นรถ เดินทางจากตัวเมืองหนองคาย เข้าไปที่อำเภอท่าบ่อ แล้วก็ออกจากอำเภอท่าบ่อไปราวๆ10 กิโลเมตร หมู่บ้านนั้นเป็นหมู่บ้านไม่ใหญ่มากนัก บ้านทุกหลังส่วนใหญ่จะปลูกไม่ติดกัน มีพื้นที่ไว้ทำสวนผักกินเอง รวมถึงบ้านของเสกด้วย ใช้เวลาเดินทางไม่ถึงชั่วโมง พวกเราก็เดินทางไปถึงบ้านของเสกกัน บ้านไม้หลังใหญ่ยกขึ้นจากพื้นไม่สูงมากนัก เหมือนกับบ้านทรงไทยทั่วไป เสกหันมามองหน้าผม แล้วก็พูดขึ้นมาว่า อยู่ได้ไหมมึง ผมหันไปตอบด้วยความมั่นใจ อยู่ได้ดีวะ กูอยากอยู่แบบนี้มานานแล้ว เบื่อในเมืองว่ะ ผมเก็บกระเป๋าของใช้ต่างๆลงจากรถ สองเท้าก้าวเดินขึ้นไปบนบ้าน ด้านหน้าจะเป็นลานโล่งๆขนาดใหญ่ แล้วก็มีห้องนอนฝั่งซ้าย ห้องตรงหน้า และห้องฝั่งขวามือ ส่วนห้องครัวจะอยู่ตรงสุดท้ายหลังบ้าน เสกเรียกผมแล้วเดินไปที่ห้องฝั่งขวามือ ซึ่งเป็นห้องของมันเองตั้งแต่สมัยเด็กๆ ผมเลยถามมันไปว่า แล้วอีกสองห้องล่ะเป็นของใคร มันก็ตอบกับผมมาว่า ห้องตรงกลางเป็นห้องพ่อกับแม่ ส่วนห้องฝั่งซ้ายจะเป็นห้องของยาย ผมเลยถามมันกลับไปว่า แล้วแม่มึงไปไหนวะ ทำไมกูยังไม่เห็นเลย มันก็เลยตอบกลับมา อ๋อ สงสัยทำกับข้าวอยู่หลังบ้านละมั้ง พอสิ้นเสียงพูดจบ เสียงแม่ก็ดังขึ้นเรียกให้พวกเราทั้งสองไปกินข้าว เราสองคนก็เลยล้างแค่หน้าแปรงฟันแล้วก็เดินออกไป พอไปถึงก็มีกับข้าวหลายอย่างวางเรียงอยู่บนโต๊ะ แม่ของเสกก็เดินเข้ามาหา ในมือถือพาข้าวอีกชุด ผมที่นั่งข้างๆเสกจึงยกมือไหว้ สวัสดีครับแม่ แม่ก็พยักหน้าแล้วยิ้มให้กับผม ก่อนที่จะพูดมาว่า พากันกินข้าวก่อนละเด้อ เดี๋ยวแม่สิเอาข้าวไปให้ยายก่อน แล้วแม่ก็เดินออกไป ตอนนั้นพวกเรานั่งทานข้าวกันไปเรื่อยๆ รสชาติอาหารมันอร่อยมากครับ ไม่รู้แหละว่ามันคืออะไร พอทานข้าวเสร็จ ผมก็อาบน้ำนอนไปสักระยะ แล้วหลังจากนั้นมันก็พาผมไปดูทุ่งไร่ทุ่งนา การใช้ชีวิตแบบคนอีสาน มันช่างเป็นชีวิตที่เรียบง่ายจริงๆครับ ผมรู้สึกชอบแบบนี้ขึ้นมาแล้วสิ เวลาล่วงเลยไปจนถึงประมาณ1 ทุ่ม ผมก็อาบน้ำกินข้าว โดยมีแม่เตรียมอาหารไว้เหมือนอย่างเคย แม่จะเตรียมพาข้าวอีกชุดไปให้ยายเหมือนที่เคยทำในตอนเช้า ผมเลยนึกในใจ สงสัยยายจะไม่สบายเพราะเห็นแม่เตรียมกับข้าวไปให้ในห้อง แล้วตั้งแต่มาถึงบ้านก็ยังไม่เห็นยายสักครั้งเลย ผมนั่งทานข้าวโดยไม่ได้ใส่ใจอะไร ผมนั่งคิดแค่ว่าพรุ่งนี้จะไปเที่ยวไหน ทำอะไร จนกระทั่งทานข้าวเสร็จก็เข้านอน เวลาผ่านไปจนถึงประมาณตี 4กว่า ผมสะดุ้งตื่นเมื่อได้ยินเสียงอะไรสักอย่าง ดังคล้ายๆกับคนตำอะไรไม่รู้อยู่ข้างนอกบ้าน ผมลุกขึ้นมาดูด้วยอาการมึนงง มองไปดูไอ้เสกที่กำลังนอนหลับอย่างสนิทอยู่ตรงนั้น หลังจากนั้นผมก็ลุกขึ้นเดินไปที่ประตู ค่อยๆแง้มประตูออก แล้วชะเง้อหน้าส่องออกไป ผมเห็นเป็นยายแก่ๆอายุราวๆ 70-80 ปีได้ กำลังนั่งตำหมากอยู่ที่หน้าห้องตรงฝั่งซ้ายนั้น ซึ่งมันก็คือห้องของยายไอ้เสกนั่นเอง เมื่อยายที่นั่งอยู่รู้ว่าผมกำลังมอง ยายค่อยๆเงยหน้าขึ้นมามองผมแล้วก็ยิ้มให้ ก่อนที่จะพูดออกมาว่า มาแต่ใส ผมได้ฟังแบบนั้นก็งงสิครับไม่เข้าใจในสิ่งที่ยายพูดกับผม เลยได้แค่ยิ้มให้ แล้วก็ปิดประตูเข้ามานอนต่อ ผมตื่นเช้าขึ้นมาด้วยความสดใส บรรยากาศตอนเช้ามันช่างเย็นสบายแตกต่างจากเมืองกรุงอย่างสิ้นเชิงนัก หลังจากนั้นผมก็อาบน้ำ ทานข้าว แม่ก็เตรียมพาข้าวไปให้ยายเหมือนที่เคยทำเหมือนเมื่อวาน หลังจากทานข้าวเสร็จเสกมันก็พาผมไปเที่ยวไปไหว้หลวงพ่อพระไสย ไปวัดศาลาแก้วกู แล้วเดินตามริมโขงไปเรื่อยๆ แล้วไปที่วัดสีชมพูองค์ตื้อเป็นที่สุดท้าย ผมเดินทางกลับไปถึงบ้านประมาณ1 ทุ่มนิดๆกินข้าวอาบน้ำแล้วก็เข้านอนเหมือนเดิม คืนนั้นผมต้องตื่นขึ้นมาเพราะเสียงเดิมอีกครั้งแต่เสียงมันดังกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมา ผมเลยลุกขึ้นไปดูเพื่อให้แน่ใจ เปิดประตูออกไป ก็เห็นยายของเสกกำลังนั่งตำหมากอยู่เหมือนเดิม ยายเงยหน้าขึ้นมาแล้วพูดกับผมคำเดิมว่า บักลา มาแต่ใส ผมได้แต่ยิ้มให้ยายเหมือนเดิม แล้วก็ปิดประตูเข้ามานอน ในเช้าวันนั้น ขณะที่ผมกำลังนั่งทานข้าว ผมเลยเอ่ยปากถามไอ้เสกไปว่า เสกคำว่า มาแต่ใสมาแต่ใสอะไรเนี่ย มันหมายความว่าอะไรวะ เสกหันมาตอบผมว่า มันแปลว่า มาจากไหน มาจากที่ไหนนั่นแหละ วันนั้นผมเข้าใจเลยครับว่าคำนี้มันหมายความว่าอย่างไร ผมอยู่ที่บ้านของเสกไปได้เกือบจะถึงอาทิตย์ ในทุกๆวันผมก็ได้ไปเที่ยวโน่นนี่นั่น และที่สำคัญ ทุกวันจะมีเสียงตำหมากของยายปลุกให้ผมตื่น แล้วหลังๆผมก็เริ่มออกมาพูดคุยกับยาย แกสอนผมพูดภาษาอีสานอีกด้วย จนหลังๆผมเริ่มจะฟังออกและพูดได้ ในคืนวันนั้น คืนก่อนวันที่ผมจะกลับ ผมกับเสกก็เข้านอนตามปกติ แต่แปลกครับ คืนนี้ผมไม่ได้ยินเสียงตำหมากของยายเหมือนทุกๆวันที่ผ่านมา ทุกอย่างเงียบไปหมด เหมือนมันไม่เคยมีเรื่องแบบทุกคืนเกิดขึ้นเลย แต่ผมก็ไม่ได้ใส่ใจอะไร คิดว่ายายคงจะหลับไป ผมตื่นขึ้นมาอีกครั้งประมาณ6 โมงเช้า อาบน้ำ เก็บของ แล้วก็ลงไปกินข้าว ผมนั่งกินข้าวไปได้สักพัก แม่ก็ยกพาข้าวเข้าไปในห้องของยาย แล้วเดินออกมาพูดกับเสกว่า กินข้าวแล้วแล้ว ก่อนสิเมื่อ อย่าลืมไปบอกยายน้ำเด้อ ผ้าหมูไปน้ำ ผมได้ฟังแบบนั้นก็นึกในใจ ดีนะ จะได้ไปขอพรยายก่อนกลับ แล้วก็ไปขอบคุณยายที่ช่วยสอนภาษาอีสานด้วย จากนั้นพวกเราก็ทานข้าวกันไปเรื่อยๆ พอเสร็จแล้ว เสกก็ชวนผมไปหาคุณยาย ป้ามึง ไปบอกยายก่อนกลับกัน ท่านจะได้ช่วยปกปักรักษาดูแล ผมกับเสกเดินไปที่หน้าห้อง เปิดประตูเข้าไป ข้างในมันมืดมากครับ มีกองเสื่อกองใหญ่วางอยู่ตรงนั้น ด้านในสุดมีเทียน2อันจุดใกล้ๆกับพาข้าว จากนั้นเสกก็เอื้อมมือไปเปิดไฟ ทันใดที่มีแสงสว่างจากหลอดไฟมันติดขึ้น ภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้า มันทำให้ผมขนหัวลุกไปทั้งตัว ตั้งแต่หัวจนถึงเท้า แขนขาสั่นไปหมด ชาตั้งแต่หัวจนมาถึงท่อนลำตัว อยากจะพูดแต่ก็พูดไม่ได้ สิ่งที่อยู่ตรงหน้าผมก็คือ มันมีภาพผู้หญิงแก่ๆคนหนึ่งอยู่บนหิ้งเก่าๆครับ มีชื่อ วันชาตะ มรณะ ซึ่งมันก็คือรูปของยายนั่นเองครับ ผมยืนนึกทบทวน กับเหตุการณ์ที่ผมคุยกับยายเกือบทุกๆคืน หรือว่าเราแค่ฝันไป แต่ผมว่ามันไม่ใช่ ผมมองไปที่ห้องนั้นรอบๆ ข้างล่างรูปจะมีโต๊ะที่ใช้สำหรับวางกับข้าว ที่แม่จะเตรียมมาให้ยายทุกๆวัน ผมยืนตั้งสติอยู่ได้สักพัก เสกก็เรียกให้ผมเดินเข้าไปหา จากนั้นเราก็จุดธูปขอพรกับยาย แล้วก็เดินออกจากห้องนั้นไป จากนั้นพ่อก็ขับรถมาส่งเราที่บขส.ผมกับเสกก็พากันขึ้นรถ ผมเลยตัดสินใจเล่าเรื่องต่างๆที่ผมเจอให้กับมันฟัง มันพูดออกมาว่า ใครมาบ้านกูเจอยายทุกคน ไม่ใช่มึงคนแรกที่เจอยาย เป็นยังไงบ้างครับ กับเรื่องราวที่ผมนำมาเล่าในคืนนี้ ความรักและความผูกพันของคนอีสาน มันช่างแน่นเหนียวเหมือนปั้นข้าวเหนียว ขนาดยายที่เสียชีวิตไปแล้ว ก็ยังอยู่เพื่อปกปักรักษาลูกหลานต่อไป เล่าเรื่องหลอน Channel ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ สำหรับเล่าเรื่องหลอนในคืนนี้ ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ